ในเขตพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก มีเกษตรกรหลายพื้นที่ปลูกกล้วยเป็นพืชหลัก ในการปลูกกล้วย ชาวสวนจะตัดต้นกล้วยทิ้ง หลังจากตัดเครือ ดังนั้นจะมีวัตถุดิบถูกทิ้งจำนวนมาก Biscat เป็นของเล่นแมวหนึ่งในผลิตภัณฑ์ ที่ผลิตมาจากกระบวนการบีบอัดเศษวัสดุเหลือทิ้งจากต้นกล้วย ปลอดภัยต่อน้องแมว เป็นของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาติ 100% สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ในอนาคต วัสดุเหลือทิ้งจากสวนกล้วยที่มีจำนวนปริมาณมาก บวกกับเทคโนโลยีการบีบอัดขึ้นรูปแบบเดียวกันนี้ สามารถต่อยอดไปสู่ Materials ใหม่ๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการในทุกๆภาคอุตสาหกรรม และทุกไอเดียที่น่าสนใจของคุณ